Xinba ย้ายไลฟ์รูมไปที่สมุทรปราการสร้างยอดขายทุเรียนกว่า สามร้อย ล้าน สำแดงพลังแห่งอีคอมเมิร์ซแบบสตรีมสดของจีนให้โลกได้เห็น เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา Xinyouzhi ผู้ก่อตั้ง XinxuanGroup บริษัทเครือข่ายแบบหลายช่องทางในอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซแบบสตรีมสดชั้นนำในประเทศจีน ได้เปิดการสตรีมสดที่ประเทศไทย แนะนำของดีเมืองไทยร่วมกับเจ้าของแบรนด์ชั้นนำต่างๆในไทยซึ่งถือเป็นด่านแรกของแผนการซินซวนอินเตอร์เนชั่นแนล ในวันนั้น ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของไทยอย่างทุเรียน มังคุด หมอนยางพารา และอาหารไทยอื่นๆ ถูกนำมาไลฟ์ขายในไลฟ์รูมอย่างร้อนแรง ทำให้มีผู้ใช้จำนวนมากพร้อมใจกันพิมพ์คำว่า ทุเรียนเสรีไม่หยุดหย่อน นอกจากนี้ Xinba ยังย้ายไลฟ์รูมไปที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ที่ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองกรุงเทพเพื่อให้ผู้ชมได้ดื่มด่ำกับสารพัดของดีเมืองไทย และวัฒนธรรมไทย เมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ เจ็ด Xinba เปิดการสตรีมสดบนแพลตฟอร์ม Kuaishou ซึ่งมีผู้ชมทะลุ สอง ล้านคนตั้งแต่เริ่มสตรีมสด ไลฟ์รูมในวันนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนานสไตล์ไทย เจ้าของแบรนด์ดังมากมาย มารวมตัวกันเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ของดีเมืองไทย ให้กับลูกค้าชาวจีน ร่วมกับ Xinba นอกจากนี้ พวกเขายังสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย อันเป็นเอกลักษณ์และสตอรี่ของแบรนด์ต่างๆในเนื้อหา เพื่อพาผู้ชมทุกคนท่องเที่ยวเมืองไทยไปด้วยกัน การสตรีมสดครั้งนี้ได้คัดสรรสินค้าพิเศษของไทยหลายสิบรายการ ทำยอดขายกว่า แปดร้อยสามสิบ ล้านในไม่กี่วินาที รวมยอดสั่งซื้อจากการสตรีมสดกว่า หกจุดเจ็ดแปด ล้าน ทำให้เจ้าของแบรนด์ไทยทึ่งกับพลังแห่งอีคอมเมิร์ซแบบสตรีมสดของจีน ในบรรดาสินค้าเหล่านี้ มังคุดไทยที่เปิดขายในราคาสุดช็อก มียอดสั่งซื้อ หนึ่งจุดสองหก ล้านรายการ และทำยอดขายกว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวนในไม่กี่วินาที ขณะที่ทุเรียนหมอนทองที่ทุกคนตั้งตารอให้เปิดขายในราคาพิเศษ สามารถกระตุ้นความสนใจของลูกค้าได้สูงสุด ซึ่งการสตรีมสดครั้งนี้ได้นำทุเรียนมาเปิดขาย หนึ่งจุดหกสอง ล้านลูก น้ำหนักรวมกว่า สี่พันแปดร้อย ตัน ทำยอดขายรวมเกือบ สามร้อย ล้านหยวน จนผู้ใช้งานต่างต้องเรียกร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุเรียนทดแทนบุญคุณ และทุเรียนเสรีค่ะ